เราอยู่กับเคาะสกอร์จะไปครับวันนี้ สาม หัวเมืองกับ สาม ทีมน่าเชียร์ของยูโรปาลีกวันนี้ครับ คู่แรก เอฟ ซี ปอร์โตเจอกับเรนเจอร์ครับ สถานการณ์นี้ต่างกันชัดเจนนะ ปอร์โตเองเนี่ยถ้าเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้โอกาสที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์โดยไม่ต้องเพย์ออฟมีสูงครับเพราะว่าเขาอยู่อันดับ เก้า นะครับ ส่วนเรนเจอร์ไม่คิดเยอะครับ มาเยือนเหมือนมาเที่ยวครับเพราะว่าตกรอบไปแล้วไม่น่าจะจริงจังอะไรมาก คู่นี้ไม่คิดเยอะครับด้วยเงื่อนไขเชียร์ปอร์โตดูดีกว่าชัดเจนครับคู่แรกนี่เชียร์ปอร์โตไปนะส่วนคู่ที่สองครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ยังรุ้นกันสนุกนั่นก็คือพานาธิไนกอสเปิดบ้านเจอกับทางโรม่า character ของฟุตบอลเนี่ยต้องยอมรับว่าทีมเยือนอย่างโรม่านี่แกร่งกว่าแน่นอนครับเป็นทีมที่ชวนทะเลาะสนุกและมีการทำประตูต่อนัดทุกแทบจะทุกนัดนะส่วนพานาธิไนกอสเจ้าบ้านจากกรีซเองเป็นสายลับลึกแล้วเล่นบอลช้าเจอบอลชวนทะเลาะเนี่ยเสียทรงแน่ๆครับคู่นี้เลือกเชียร์ทางโรม่าปลอดภัยกว่าเพราะโรม่าเองก็ต้องชนะนะเพราะถ้าโรม่าแพ้เนี่ยแล้วพวกสายเขาเรียกว่าอันดับ แปด เก้า สิบ ขยับขึ้นมาโอกาสต้องไปเพย์ออฟมีนะทั้งทั้งที่ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าคู่นี้เลือกเชียร์โรม่าครับส่วนอีกคู่หนึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ใหญ่ที่น่าจะสนุกเลยนั่นก็คือสตุตการ์ดเจอกับยังบอยซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่เอาจริงๆ character ฟุตบอลในบ้านแก่งทั้งคู่ครับแต่ทุกคนทราบอยู่แล้วครับว่ายังบอยถ้าออกนอกบ้านนี้ก็ไม่เอาอะไรเลยนะถือว่าเป็นทีมที่แบบไบโพล่าสุดๆครับในบ้านกับนอกบ้านเนี่ยผลงานต่างกันเยอะคู่นี้เจอกับสตุตการ์ดที่เล่นในบ้านไม่ต้องคิดเยอะครับ character บอลในบ้านแข็งแกร่งเล่นต่อหน้าแฟนบอลสตุตการ์ดดูดีกว่ายังบอยคู่นี้เลือกเชียร์ทางสตุตการ์ดได้ครับสามคู่น่าเชียร์วันนี้ครับปอโต้เจอเรนเจอร์ชิวๆกับปอโต้ครับเรนเจอร์เขาตกรอบไปแล้วปอโต้เก็บ win แน่นอนเชียร์ปอโต้ครับขณะที่ไกกอสเจอโรม่ายังมองว่า character ชวนทะเลาะของโรม่าเด็ดกว่าเลือกเชียร์โรม่าแล้วก็สตุตการ์ดครับเปิดบ้านเจอยังบอยอย่างที่บอกครับสตุตการ์ดในบ้านแข็งยังบอยนอกบ้านไม่เอาอะไรเลยคู่นี้เลือกเชียร์ทางสตุตการ์ดทั้งหมดเป็นสามคู่น่าเชียร์สำหรับวันนี้ครับ